สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทำเมนูก้อยหนังวัวนะคะ เป็นอาหารอีสานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันนะคะ อันนี้เป็นหนังวัวนะคะ หนังวัวนะคะ ตามด้วย ผักชีฝรั่ง บ้านเฮาเอิ้นหอมเปรย์เด้อค่ะนี่ ใบมะกรูดนะคะ ต้นหอม หรือว่าหอมแบงบ้านเฮานะคะ แล้วก็จะมีผักสำหรับกินกับก้อยหนังวัวนะคะ วันนี้อันดับแรกเราจะเอาหนังวัวนะคะ ที่เราซื้อมาไปต้มก่อนนะคะ เพราะว่าเขาต้มมาก็จริง แต่ว่าต้มอีกครั้งหนึ่งเพื่อความมั่นใจในการกินนะคะ ตอนนี้เราก็เอาลงต้มนะคะ โดยจะใส่ตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ ต้มเพื่อดับคาว แล้วก็เพื่อให้ถูกสุขลักษณะในการกินของเราอีกทีหนึ่งนะคะ ก็รอให้เดือดนะคะ ก็วางเพื่อรอให้เย็นนะคะ เราค่อยเอามาคนกับเครื่องปรุงนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้น้ำเดือดเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่จะนำมาปรุงกับเครื่องปรุงได้เลยค่ะ ผัก3ชนิดนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักชีฝรั่ง ใบมะกรูดนะคะ หอมต้นหอมนะคะ เราก็จะเอามาหั่นนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ หั่นแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการปรุงก้อยหนังวัว หรือก้อยหนังงัวบ้านเฮานะคะ อันดับแรกใส่เกลือเนี่ยจังหน่อยนะคะ ใส่เกลือหน่อยนิดนึงนะคะ ใส่มือนะคะ จากนั้นก็คนค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ใส่พริกไปเลยนะคะ คันมากเผ็ดก็ใส่หลาย ใส่พริกนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลานะคะ ตามชอบนะคะ ชอบเค็มแค่ไหน ค่อยเพิ่มเรื่อยๆก็ได้ ผงชูรสนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยก็แซ่บหน่อยนะคะ ตามด้วยบีนะคะ บีงัวใส่ไปโหลดนะคะ มักขมก็ใส่หลาย มักบ่ขมก็ใส่หน่อย ใส่มะนาวนำก็ได้นะคะ ใส่มะนาวด้วยก็ได้นะคะใส่ข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่วก็จะได้หอมนะคะ สุดท้ายนะคะจะเป็นตัวนี้นะคะ หอมนะคะที่เราหั่นไว้เรียบร้อยคนนะคะ เรียบร้อยแล้วก็ ชิมรส นะคะ ว่าอร่อยพอหรือยังนะคะ เดี๋ยวชิมรสดูนะคะ เพิ่มมะนาวอีกนะคะพอดี เรียบร้อยจัดใส่จานเลยค่ะ ก้อยหนังวัวนะคะหรือว่าก้อยหนังงัวของเฮากันแล้วแล้วนะคะ ก็กินกับเครื่องเคียงก็คือ ผักแต่ละชนิดนะคะเดี๋ยวเราจะ มาบอกชื่อแล้วกันนะคะอันนี้ภาษาไทยเรียกว่าใบชะพลูนะคะบ้านเฮาก็คือผักอีเลิดนะคะ อันนี้ สะระแหน่นะคะสะระแหน่ภาษาอังกฤษเรียกมิ้นท์ภาษาอีสานบ้านเฮาเอิ้นผักขะแยะนะคะผักขะแยะเด็กน้อยบางคนบ่ฮู้จักผักขะแยะนะคะ ก็มีผักอะไรที่อยู่ในรั้วในสวนเราก็สามารถ นำ มากินกับลาบชนิดต่างๆได้หรือว่าก้อยชนิดต่างๆได้แล้วก็สุดท้ายก็คือแตงนะคะแตงกวานะคะ ลาบหนังงัวกันแล้วแล้วนะคะเป็น อาหารที่ใช้เป็นกับแกล้มนะคะหรือกินกับข้าวก็ได้นะคะ